คุณเคยพบปัญหาเหล่านี้ไหม ใช้เวลาในการทำอาหารที่นานเกินไป จะดีกว่าไหม ถ้าไม่หมดเวลาไปกับการทำอาหารเพียงอย่างเดียว เหนื่อยไหมกับการที่ต้องหาเครื่องครัวให้เหมาะกับเตาที่มีอยู่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วันนี้ผมขอนำเสนอสินค้าตัวใหม่ของเครื่องครัวตราจระเข้นั่นก็คือเตาไฟฟ้า infrared เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะกับทุกครัวเรือน ที่จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้แก๊สหรือปัญหาแก๊สหมดอีกต่อไป เตาไฟฟ้า infrared เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะกับทุกครัวเรือน ควบคุมด้วยระบบสัมผัส มีจอ แอล อี ดี แสดงการทำงาน มีโปรแกรมการทำอาหารสำหรับอุ่น ต้ม ย่าง ทอด และผัด สามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้ แปดร้อยถึงสองพัน วัตต์ ด้วยจำนวนวัตต์ที่เยอะขึ้นถึง สองพัน วัตต์ ทำให้ประหยัดเวลาในการทำอาหารมากกว่าเตาโดยทั่วไป วันนี้เราจะมาทำอาหารด้วยเตาไฟฟ้า infrared กันนะครับ สำหรับเมนูการทำอาหารวันนี้ เราจะมาทำโดยการผัด การต้ม และก็การนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่เมนูแรกนั่นก็คือการผัด คุณผู้ชมสังเกตที่ตัวเตาจะมีจอ แอล อี ดี แสดงการทำงานด้วยระบบสัมผัส เครื่องครัวสำหรับทำอาหารนั่นก็คือกระทะที่มีก้นแบน ต่อมาที่เมนูที่สองของเราเลยนะครับ นั่นก็คือการต้ม เครื่องครัวสำหรับทำอาหารนั่นก็คือหม้ออลูมิเนียม อุณหภูมิความร้อนที่ปรับได้ แปดร้อยถึงสองพัน วัตต์ ทำให้ใช้เวลาในการทำอาหารได้รวดเร็ว ต่อมาเมนูที่สามของเราเลยนะครับ นั่นก็คือการนึ่ง เครื่องครัวสำหรับทำอาหารนั่นก็คือซึ้งอลูมิเนียม ตัวเตาถูกออกแบบให้แข็งแรงทนทาน สามารถรับน้ำหนักของเครื่องครัวและอาหารได้อย่างดี และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูการทำอาหารของเราวันนี้ คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่าตัวเตาสามารถใช้กับเครื่องครัวได้หลายชนิด มีอุณหภูมิความร้อนที่ปรับได้สูงสุดถึง สองพัน วัตต์ ทำให้ประหยัดเวลาในการทำอาหาร เพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับทำอาหาร เหมาะสำหรับพ่อค้า แม่ค้า หรือบุคคลทั่วไปที่รักการทำอาหารนั่นก็คือเตาไฟฟ้า infrared นั่นเอง ใช้เตาไฟฟ้า infrared ตราจระเข้เพื่อลดระยะเวลาในการทำอาหาร ฟังก์ชันครบครัน และมีความปลอดภัยตามหลักมอก.
สามารถติดต่อพวกเราได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ครอคโคไดล์คุกแวร์ ดอท คอม email online at c c h group dot com line at c c h cookware เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ต่อ สามหนึ่งหกศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า หก หก แปด สาม มาเป็นครอบครัวตราจระเข้ด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกในการทำอาหาร สวัสดีครับ